เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมของปี สองพันสิบสาม ครูสาวจากเมืองเดนเวอร์ได้ถูกแจ้งว่าหายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ หลังจากที่เธอเข้าสอนในคาบเรียนสุดท้ายแก่พวกเด็กๆ ทว่าในเวลาต่อมา เธอกลับถูกพบในป่าใกล้กับโรงเรียนในสภาพที่น่าสยดสยอง มันเกิดอะไรขึ้นกับครูคนนี้กันแน่ กระผมขอเชิญทุกท่านเดินทางไปหาคำตอบของเรื่องราวนี้พร้อมกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันในวันนี้ ผมต้องขอเตือนท่านผู้ฟังเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นในคดีนี้ เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่อาจจะสร้างความสะเทือนใจให้แก่ท่านผู้ฟังจนถึงกับเกิดอาการจิตตกเลยก็เป็นได้ และถ้าหากว่าจิตใจของท่านยังไม่พร้อมที่จะรับแรงกระแทกนี้ ก็จงอย่าได้กดเข้าไปฟังเลยนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดในคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสาม ณ เมืองเดนเวอร์ ที่ตั้งอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งณเวลานั้นสถานที่ดังกล่าวมีประชากรอาศัยอยู่ราวๆ สองหมื่นเจ็ดพัน คน ย้อนกลับไปในอดีตในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ที่เมืองเดนเวอร์แห่งนี้เคยถูกเรียกขานว่าหมู่บ้านชาเลม ซึ่งณช่วงเวลานั้นมันได้มีเหตุการณ์ที่อื้อฉาวมากที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกเกิดขึ้นที่หมู่บ้านชาเลมแห่งนี้ และมันก็คือเหตุการณ์ล่าแม่มดแห่งชาเลมที่เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าใช้เวทมนต์ไสยศาสตร์ถูกจับตัวมาให้การบนชั้นศาลมากถึง สองร้อย คนด้วยกัน และจากจำนวนนี้มี สามสิบ คนที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ซึ่งโทษที่พวกเขาจะต้องได้รับนั้นแตกต่างกันออกไป ทว่าจากจำนวน สามสิบ คนที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดนั้น ทุกคนต่างก็ออกมายอมรับสารภาพ เพราะหวังว่าจะได้รับการบรรเทาโทษ แต่ก็มีอยู่คนหนึ่ง ที่ถึงแม้ว่าจะถูกทรมานอย่างแสนสาหัสเขาก็ไม่ยอมรับออกมาว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่ใช้เวทมนต์ จนในที่สุด คนคนนี้ก็ต้องถูกทรมานจนถึงแก่ความตาย ส่วนชะตากรรมของอีก ยี่สิบเก้า คนที่เหลือนั้น มีเพียงแค่ สิบ คนที่ได้รับการไว้ชีวิต และนอกเหนือจากนี้ ทุกคนล้วนถูกลากตัวออกไปที่ลานประหาร เพื่อแขวนคอประจานต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน และจากเหตุการณ์นี้ พูดได้เลยว่ามันคือวินาทีประวัติศาสตร์ที่ดำมืดมากที่สุดเรื่องหนึ่ง เท่าที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกของเราเลยก็ว่าได้ และถึงแม้คดีที่ผมได้นำมาเล่าในวันนี้ มันจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับการล่าแม่มดที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านชาเลมเลยก็ตาม แต่ผมก็อยากจะเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวให้ทุกคนได้ฟังเอาไว้ เพราะเห็นว่ามันมีความน่าสนใจเป็นพิเศษ ยังไงก็คิดซะว่านี่เป็นของแถมก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องก็แล้วกันนะครับ คดีที่ผมได้นำมาเล่าในวันนี้ เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดกับหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีที่มีชื่อว่า Colleen Elizabeth Ritzer ในช่วงที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คอลีนกำลังเป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่ที่โรงเรียนเดนเวอร์ไฮสคูล เธอนั้นเป็นลูกสาวคนโตของบ้านริเชอร์ ซึ่งพ่อแม่ของคอลีนก็คือทอมกับเพกกี้ และจากคำบอกเล่าของคนที่อยู่รอบข้าง พูดเอาไว้ว่าคอลีนเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีน้ำใจและชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นประจำ ตั้งแต่จำความได้ คอลีนก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นคุณครูสอนพวกเด็กๆมาโดยตลอด ด้วยความที่เธอต้องคอยดูแลน้องๆที่บ้านถึงสองคน กระทั่งเมื่อเติบโตขึ้นมา คอลีนก็สามารถทำความฝันนั้นให้เป็นจริงได้สำเร็จ ซึ่งการสอนของเธอค่อนข้างที่จะแตกต่างจากครูคนอื่นๆ เพราะว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเด็กๆ คอลีนมักจะเริ่มต้นการสอนของเธอด้วยการสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นด้วยการใช้คำพูด สตอรี่ หรือว่ารูปภาพต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้นับว่าเป็นเอกลักษณ์ของคอลีนเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้คอลีนกลายเป็นที่รักของพวกเด็กๆนั้น มันคือการที่เธอมักจะคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษากับพวกเด็กๆอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าวิชาคณิตศาสตร์ที่เธอสอนจะเป็นวิชาที่น่าเบื่อสำหรับใครหลายๆคน แต่การที่ได้อยู่ในคลาสสอนของคอลีนนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพราะว่ามีอยู่บ่อยครั้งที่คอลีนจะนำกิจกรรมสนุกๆมาเล่นกับพวกเด็กๆในคลาส นี่จึงทำให้คอลีนกลายเป็นคุณครูที่ popular มากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่แล้วในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมของปี สองพันสิบสาม ก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โดยที่เหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เริ่มจากที่มีแม่ของเด็กนักเรียนชายคนหนึ่ง เขาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากที่พบว่าลูกชายวัย สิบสี่ ปีของเธอยังกลับมาไม่ถึงบ้าน อีกทั้งยังได้ขาดการติดต่อไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเด็กชายคนที่ว่ามานี้เขามีชื่อจริงว่าฟิลิปชิซึม ถ้าว่าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ ฟิลิปนั้นเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาจากรัฐเทนเนสซีเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่พ่อแม่ต้องแยกทางกัน เวลานี้เขากำลังอาศัยอยู่กับแม่ที่เมืองเดนเวอร์ ฟิลิปถูกอธิบายว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถในด้านการเล่นกีฬา อีกทั้งยังเป็นสมาชิกคนหนึ่งของทีมเดนเวอร์ไฮสคูล ซึ่งเขาจะต้องซ้อมฟุตบอลทุกวันหลังจากเลิกเรียน แต่ก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุใดที่ในวันนี้ฟิลิปไม่ได้มาปรากฏตัวอยู่ที่สนาม โดยความที่เป็นห่วงลูก แม่ของเขาจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเมื่อเวลาได้เดินทางมาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าประมาณ สามทุ่มของวันเดียวกันนั้น ครูใหญ่ของเดนเวอร์ไฮสคูลก็ได้แจ้งเรื่องนี้ออกไปให้เจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับรู้ ว่ากำลังมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งของพวกเขานั้นหายตัวไป ทว่าไม่นานหลังจากที่ได้ทราบถึงเหตุการณ์นี้ ซาร่าที่ซึ่งเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์อีกคนหนึ่ง ก็ได้รับการติดต่อมาจากพ่อและแม่ของคอลีน เพื่อถามว่าเธอนั้นเห็นลูกสาวของพวกเขาบ้างหรือไม่ ณ เวลานั้นคอลีนยังอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ โดยปกติแล้วเธอจะต้องกลับมาถึงบ้านตั้งแต่ในช่วงเย็น แต่นี่ก็ปาเข้าไปสามทุ่มกว่าๆแล้ว ไม่รู้ว่าคอลีนนั้นหายตัวไปไหน และอีกอย่างก็คือก่อนหน้านี้ พ่อของคอลีนได้ขับรถไปตามหาลูกที่โรงเรียนมาแล้ว แต่ก็ไม่พบวี่แววของเธอเลยแม้แต่น้อย พบเพียงแค่รถยนต์ของคอลีนที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้เท่านั้น ทว่าในระหว่างที่ซาร่ากำลังพูดคุยอยู่กับพ่อแม่ของคอลีนนั่นเอง อยู่ๆเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าในคาบเรียนสุดท้ายของฟิลิปก่อนที่เขาจะหายตัวไป มันคือวิชาคณิตศาสตร์ที่คอลีนเป็นครูสอน ซาร่าจึงได้ตั้งข้อสงสัยว่าการหายตัวไปของคอลีนกับฟิลิป อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และเมื่อสรุปได้เช่นนั้น พ่อและแม่ของคอลีนจึงได้รีบเดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในทันที และหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่นักสืบก็ได้ทำการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของคอลีน และพบว่าสถานที่สุดท้ายที่โทรศัพท์เครื่องนี้ได้ส่งสัญญาณออกมา มันคือโรงหนังฮอลลีวูดฮิตที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาถึง พวกเขากลับไม่พบวี่แววของคอลีนอยู่ในที่แห่งนี้เลยแม้แต่น้อย จึงได้กลับมาเริ่มต้นการค้นหารอบๆโรงเรียนเดนเวอร์ไฮสคูล เพราะว่านี่เป็นจุดสุดท้ายที่มีผู้พบเห็นคอลีน และหลังจากที่การค้นหาเริ่มต้นไปได้เพียงแค่ไม่นาน กระเป๋าสตางค์ของคอลีนที่ประกอบไปด้วยบัตรประจำตัว ก็ได้ถูกค้นพบในถังขยะ อีกทั้งยังมีการค้นพบคราบเลือดจางๆติดอยู่บนพื้นห้องน้ำหญิงบนชั้นสองของอาคาร ที่ซึ่งอยู่ใกล้กับคลาสเรียนสุดท้ายของคอลีนอีกด้วย ถึงตรงนี้นักสืบก็เริ่มที่จะมั่นใจแล้วว่าจะต้องมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับคอลีน ทว่าในระหว่างที่ปฏิบัติการออกค้นหากำลังดำเนินไปนั้นเอง ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นักสืบแห่งเมืองเดนเวอร์ก็ได้รับแจ้งเข้ามาว่า มีผู้พบเห็นฟิลิปชิซึม นักเรียนชายวัย สิบสี่ ปีที่ถูกระบุว่าหายตัวไป กำลังเดินอยู่บนท้องถนนเส้นหนึ่งยามค่ำคืนอย่างไร้จุดหมาย ในเมืองท็อปฟิลด์ที่อยู่ติดกับเมืองเดนเวอร์ อีกทั้งยังได้มีการค้นพบสิ่งของที่น่าสงสัยหลายอย่างในกระเป๋าเป้ของฟิลิป ซึ่งก็คือชุดชั้นในของผู้หญิง มีดคัตเตอร์ที่มีรอยเปื้อนเลือด และยังรวมไปถึงบัตร credit card และก็ใบขับขี่ของคอลีน ทว่าเมื่อถูกเจ้าหน้าที่สอบถามว่าไปได้สิ่งของเหล่านี้มาจากไหน ในตอนแรกฟิลิปอ้างว่าเขาพบของทั้งหมดนี้ใกล้กับร้าน Stop and Shop จึงตัดสินใจหยิบมาใส่เอาไว้ในกระเป๋าเป้ แต่ทว่าหลังจากที่ถูกเค้นถามอย่างหนัก อยู่ๆฟิลิปก็เริ่มเปลี่ยนเรื่องกลางอากาศ และบอกออกมาว่าเขานั้นขโมยออกมาจากรถยนต์ของคอลีน เจ้าหน้าที่จึงถามต่อไปว่าแล้วเลือดที่ติดอยู่บนใบมีดนี่ล่ะเป็นของใคร แต่เมื่อได้ยินคำถามนี้ ฟิลิปก็ถึงกับเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่าเลือดที่ติดอยู่บนใบมีดก็เป็นของคอลีนด้วยเช่นกัน และผมนั้นทิ้งร่างของเธอเอาไว้ในป่าใกล้กับโรงเรียน ซึ่งคำตอบนี้มันก็ได้สร้างความตกตะลึงให้แก่เจ้าหน้าที่นักสืบเป็นอย่างมาก กระทั่งในช่วงรุ่งเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ในที่สุด ร่างของคอลินก็ได้ถูกค้นพบในป่าตามคำบอกเล่าที่ฟิลิปได้ให้แก่เจ้าหน้าที่นักสืบ ทว่าจากการค้นพบในครั้งนี้ มันก็ได้ทำให้นักสืบสัมผัสได้ถึงความวิปริตอะไรบางอย่างที่มีอยู่ในตัวของฟิลิป เพราะเขาไม่เพียงแต่จะทำการฆ่าข่มขืนคุณครูของตัวเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังได้ทำการจัดฉากโพสท่าศพของคอลีนให้อยู่ในสภาพที่น่าสยดสยอง พร้อมกับเขียนโน้ตทิ้งข้อความเอาไว้ด้วยว่า ฉันเกลียดทุกอย่างในตัวของแก แต่สิ่งที่มันดูจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดสำหรับคดีนี้ มันก็คือการค้นพบท่อนไม้ที่มีขนาดความยาวถึงสามฟุต เสียบอยู่ที่อวัยวะเพศของคอลีน และสิ่งที่อยู่ข้างๆศพของเธอนั้น มันก็คือถังขยะรีไซเคิลขนาดใหญ่ ที่ภายในบรรจุไปด้วยถุงมือและก็กางเกงยีนเปื้อนเลือด ในเวลาต่อมา ร่างของคอลีนได้ถูกนำไปชันสูตร และพบว่าก่อนที่จะเสียชีวิต เธอได้ถูกข่มขืนและใช้กำลังทุบตีเข้าไปที่บริเวณใบหน้าและศีรษะ รวมไปถึงถูกทำให้ขาดอากาศหายใจด้วยการรัดคอ และยังมีการค้นพบบาดแผลที่เกิดจากการถูกแทงด้วยมีดอีกหลายแห่งด้วยกัน แต่จุดที่น่าจะทำให้คอลีนนั้นต้องถึงแก่ความตาย มันน่าจะเป็นบาดแผลกดลึกที่อยู่ตรงบริเวณลำคอ ซึ่งเจ้าหน้าที่ชันสูตร ได้ระบุการเสียชีวิตของคอลีนเอาไว้ว่า เกิดจากการผสมผสานกันระหว่างการเสียเลือดและทำให้ขาดอากาศหายใจ และจากการค้นพบในครั้งนี้ มันก็ได้นำมาซึ่งคำถามมากมาย ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เด็กชายวัย สิบสี่ ปี ถึงได้กล้าลงมือทำในสิ่งที่มันชั่วช้าได้ถึงเพียงนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบของเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ผมอยากจะลำดับเหตุการณ์การเสียชีวิตของคอลินตั้งแต่ต้นให้ทุกคนได้ฟัง จากการเก็บภาพ footage ที่ได้จากกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดอยู่รอบๆโรงเรียนเดนเวอร์ไฮสคูล ย้อนกลับไปเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ในช่วงคาบเรียนสุดท้ายวิชาคณิตศาสตร์ จากคำบอกเล่าของนักเรียนคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ เธอได้เล่าให้นักสืบฟังว่า ระหว่างที่คอลินกำลังสอนอยู่ในคาบเรียนนั้น เธอได้เหลือบไปเห็นว่าฟิลิปกำลังวาดรูปเล่นอยู่ในกระดาษ และไม่ได้สนใจวิชาที่เธอกำลังสอนอยู่เลย เมื่อเห็นเช่นนั้น คอลินจึงได้สั่งลงโทษฟิลิปให้อยู่ต่อหลังจากเลิกเรียน เพื่อจะได้ตักเตือนถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทว่าในช่วงหนึ่งระหว่างการสนทนาของทั้งคู่นั้น จู่ๆคอลินก็ได้พูดถึงความเป็นมาในอดีตของฟิลิป เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เขาต้องย้ายที่อยู่จากรัฐเทนเนสซีมายังเมืองเดนเวอร์ที่ซึ่งเป็นที่อยู่ในปัจจุบัน ทว่าในขณะที่คอลินกำลังพูดถึงเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าฟิลิปจะเกิดอาการไม่พอใจเป็นอย่างมาก ท่าทางของเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า คอลีนที่เห็นว่าท่าจะไม่ดีจึงได้เปลี่ยนเรื่องพูด ก่อนจะตัดบทสนทนาและเดินออกจากห้องไปในทันที ระหว่างนั้นกล้อง ซี ซี ที วี สามารถจับภาพของ Colleen เอาไว้ได้ ในขณะที่เธอกำลังเดินออกมาจากห้องเรียนและเดินเข้าไปในห้องน้ำหญิง ทว่าไม่กี่นาทีต่อมา ฟิลิปก็ได้เดินออกมาจากห้องพร้อมกับทำท่าทีแปลกๆ คล้ายกับว่ากำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องเรียนและออกมาอีกครั้ง โดยที่มีหมวกฮู้ดสวมเอาไว้บนหัวพร้อมกับถุงมือ หลังจากนั้นฟิลิปก็ได้เดินตาม Colleen เข้าไปในห้องน้ำและเขาจู่โจมเธอจากข้างหลังด้วยการใช้มีดคัตเตอร์แทงไปตามจุดต่างๆบนร่างกายของ Colleen มากถึง สิบหก แห่งด้วยกัน ถึงตรงนี้ไม่จำเป็นต้องสาธยายก็น่าจะพอเดาได้ว่า จิตใจของ Colleen นั้นหวาดกลัวจนถึงขีดสุด เธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ฟิลิปก็ได้พุ่งตัวเข้ามาโอบรัดคอของเธอเอาไว้ ก่อนที่เขาจะใช้มีดคัตเตอร์ที่กำลังถืออยู่ในมือ ปาดมันลงไปที่บริเวณลำคอของ Colleen ทำให้เธอไม่สามารถส่งเสียงร้องได้อีกต่อไป เลือดของ Colleen ได้สาดกระเซ็นไปทั่ว แต่ในขณะที่ Colleen กำลังจะถึงแก่ความตาย ฟิลิปก็ได้กระทำการข่มขืนเธออย่างทารุณ ทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์อย่างไม่ได้ตั้งใจ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าภาพที่เธอได้เห็นในตอนนั้นมันคือภาพอะไรกันแน่ ที่รู้ๆคือหลังจากที่เธอเดินผ่านประตูเข้าไปได้เพียงแค่ไม่กี่ก้าว นักเรียนหญิงคนนี้ก็ได้หันหลังกลับและรีบเดินจากไปในทันที ในภายหลังเธอคนนี้ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นักสืบและบอกว่าภาพที่เธอได้เห็นในตอนนั้น มันคือแผ่นหลังของชายคนหนึ่งที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เธอจึงคิดว่าเขาน่าจะกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าจึงไม่อยากจะเข้าไปรบกวนเวลาส่วนตัว เมื่อคิดได้เช่นนั้นเธอจึงรีบหันหลังกลับและเดินจากไปในทันที ทว่าจากความเห็นส่วนตัวของผมนั้น รู้สึกว่านักเรียนหญิงคนนี้เธอน่าจะได้เห็นบางสิ่งที่น่ากลัวกว่าเรื่องที่เธอได้บอกแก่นักสืบ เพราะจากสีหน้าที่เธอได้แสดงออกมา มันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าเธอกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง และหลังจากที่นักเรียนหญิงคนนี้เดินจากไป ฟิลิปก็ได้รีบเดินออกมาจากห้องน้ำและเดินตรงออกไปนอกตัวอาคารเพื่อสงบสติอารมณ์ ก่อนที่เขาจะวิ่งกลับเข้ามาในห้องเรียนอีกครั้ง เพื่อขนข้าวของสัมภาระทุกอย่างของ Colleen ออกไปจนหมด ทว่าหลังจากที่ขนข้าวของทั้งหมดออกไปแล้ว ฟิลิปก็ได้นำหน้ากากไอ้โม่งมาสวมใส่เอาไว้ และเดินกลับเข้ามาในอาคารเรียน เพื่อที่จะได้นำร่างของ Colleen ออกไปทิ้งในป่า แต่ทว่าในระหว่างทางนี้เอง ดันมีเพื่อนนักเรียนคนหนึ่งที่กำลังเดินสวนมา จดจำท่าทางของฟิลิปได้ในทันที ถึงแม้ว่าเวลานี้เขาจะกำลังสวมหมวกไอ้โม่งอยู่ก็ตาม นั่นทำให้แผนการของฟิลิปต้องหยุดชะงักลง เพราะว่าเพื่อนคนนี้ได้หยุดทักทายเขาและสอบถามไปว่า ทำไมวันนี้แกถึงไม่ไปซ้อมฟุตบอลล่ะฟิลิป และอีกอย่างคือแกจะสวมหมวกไอ้โม่งโง่ๆนั้นเอาไว้ทำไมวะเพื่อน จากเหตุการณ์นี้ฟิลิปได้หันหลังกลับและวิ่งหนีไปโดยไม่พูดไม่จากับเพื่อนของเขาเลยสักคำ แต่ในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงสิบสี่นาที เมื่อฟิลิปเห็นว่าทางสะดวกแล้ว เขาได้เดินกลับเข้ามาในตัวอาคารอีกครั้ง ทว่าในครั้งนี้ ฟิลิปกลับมาพร้อมกับถังขยะรีไซเคิลขนาดใหญ่ ฟิลิปลากถังขยะใบนี้เข้าไปในห้องน้ำหญิง เพื่อที่จะใส่ร่างของคอลีนออกไปทิ้งในป่า และในระหว่างทาง เขาก็ได้เดินสวนกับผู้คนไปมาโดยที่ไม่ได้หวาดกลัวเลยว่าจะถูกจับได้ และเมื่อมาถึงยังจุดที่มั่นใจแล้วว่าจะใช้มันเป็นที่ทิ้งร่างของคอลีน ฟิลิปก็ได้นำร่างของเธอออกมาจากถังขยะ และจัดการโพสท่าทางของศพก่อนจะใช้ท่อนไม้ที่มีขนาดความยาวถึงสามฟุต ยัดเข้าไปในอวัยวะเพศของคอลีน และหลังจากที่จัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ฟิลิปก็ได้วิ่งออกมาจากป่า และกลับเข้าไปภายในตัวอาคารอีกครั้ง ทว่าในครั้งนี้เห็นได้ชัดเลยว่าที่กางเกงยีนของเขานั้นมีคราบเลือดของคอลีนติดอยู่ด้วย ฟิลิปเดินตรงเข้าไปในห้องน้ำชายเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนจะเดินออกมาและเข้าไปในห้องน้ำหญิงที่เป็นจุดฆาตกรรมคอลีนอีกเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อจะได้ทำความสะอาด และหลังจากที่จัดการทุกอย่างดีแล้ว ฟิลิปยังได้ใช้เวลาเดินวนเวียนไปมาในตัวอาคารเรียนอยู่พักหนึ่งก่อนที่เขาจะเดินจากไป และในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ฟิลิปก็ได้มาปรากฏตัวที่โรงหนังฮอลลีวูดฮิต ซึ่งในที่แห่งนี้เขาได้ใช้บัตรเครดิตของคอลีนซื้อตั๋วเข้าชมภาพยนตร์ในรอบเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ก่อนจะกลับออกมาอีกครั้งตอนเวลา สิบแปดนาฬิกา หลังจากที่ได้ทราบไทม์ไลน์ทั้งหมดในการก่อเหตุของฟิลิป นักสืบก็ได้ทำการตั้งข้อสันนิษฐานว่า ในตอนที่ถูกใส่ลงไปในถังขยะและนำร่างไปทิ้งเอาไว้ในป่า เป็นไปได้ไหมว่าในตอนนั้นคอลีนอาจจะยังพอมีลมหายใจหลงเหลืออยู่บ้าง นั่นจึงทำให้ฟิลิปใช้ท่อนไม้แทงเข้าไปที่อวัยวะเพศของเธอ และในเวลาต่อมา หัวข้อนี้ก็ได้ถูกยกไปเป็นประเด็นบนชั้นศาล ถึงแม้ว่าในคดีนี้ทางรัฐจะมีการตัดสินบทลงโทษให้แก่ฟิลิปในแบบฉบับของผู้ใหญ่ก็ตาม แต่ด้วยความที่เขานั้นยังเป็นแค่เด็กชายที่มีอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปี ทำให้ฟิลิปได้รับการคุ้มครองสิทธิ์มากมายจากการที่เป็นเยาวชน โดยที่หลักๆก็คือศาลไม่สามารถตัดสินลงโทษประหารชีวิตให้แก่ฟิลิปได้ ถ้าหากว่ามีการตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ศาลก็จะต้องกำหนดระยะเวลาขอทัณฑ์บน เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสกลับตัวกลับใจและออกมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนในสังคมอีกครั้งในอนาคต รวมไปถึงระยะเวลาของการรับโทษทั้งหมดของฟิลิปก็จะต้องถูกดำเนินไปพร้อมๆกัน บนชั้นศาล ทนายความของฟิลิปพยายามที่จะชี้ให้ทุกคนเห็นว่า แท้จริงแล้วฟิลิปเป็นเด็กที่มีอาการป่วยทางจิต เพราะสิ่งนี้คือคำตอบที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด หากถามว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขานั้น ถึงได้กล้าลงมือทำสิ่งที่มันชั่วช้าได้ถึงเพียงนี้ ทว่าหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้ถูกแพร่กระจายออกไป เรื่องราวของมันก็ได้สร้างความสะเทือนขวัญให้แก่ผู้คนเป็นอย่างมาก แต่ถึงจะอย่างนั้น ในระหว่างที่กำลังถูกคุมขังเพื่อรอวันพิพากษา ในปี สองพันสิบสี่ ฟิลิปก็ได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายหญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปีคนหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กำลังทำงานเป็นผู้ดูแลเยาวชนในสถานกักกัน ซึ่งในเหตุการณ์นี้ฟิลิปได้เดินตามหญิงสาวคนดังกล่าวเข้าไปในห้องน้ำ ก่อนที่เขาจะพุ่งตัวเข้าไปบีบคอ และพยายามจะจ้วงแทงเธอด้วยดินสอปลายแหลม แต่ทว่าโชคดีที่เหตุการณ์นี้ หญิงสาวคนดังกล่าวได้รับการช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้น เธอคงจะต้องตกเป็นเหยื่อรายที่สองของฟิลิปอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งๆที่คดีเก่าของเขานั้นยังไม่ได้รับการชำระสะสาง ฟิลิปก็ได้ก่อคดีใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไป ฟิลิปถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าและทำร้ายร่างกายเพิ่มเติมอีกหลายกระทง ทว่าในท้ายที่สุดแล้ว จากคดีของ Colleen Ritzer ฟิลิปก็ได้ถูกตัดสินให้ต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยที่เขาจะสามารถขอทัณฑ์บนได้ในอนาคต หลังจากที่ถูกจำคุกไปเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สี่สิบ ปี สรุปง่ายๆเลยก็คือว่า ฟิลิปอาจจะถูกปล่อยตัวออกมาใช้ชีวิตในสังคมอีกครั้งหลังจากปี สองพันห้าสิบสาม เป็นต้นไป ส่วนในคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเมื่อปี สองพันสิบสี่ ฟิลิปเพิ่งจะถูกศาลตัดสินโทษจำคุกเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งหลังจากที่ถูกคุมขังอยู่นานกว่า สิบ ปี ท่านผู้ฟังคิดว่าฟิลิปจะสามารถกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมได้อีกหรือไม่ ถ้ายังไงก็ลองตอบมาในคอมเมนต์ดูก็ได้นะครับ และนี่ก็นับว่าเป็นจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นใน อี พี นี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ารูปแบบของมันค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับ อี พี ก่อนหน้านี้ที่ผมเพิ่งจะเล่าไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เพราะเหยื่อทั้งสองต่างก็เป็นคุณครู อีกทั้งยังถูกฆาตกรรมในรั้วของโรงเรียนเหมือนกันอีกต่างหาก คิดๆดูแล้วผมว่าอาชีพครูนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถึงจะอย่างนั้น ครูก็ยังเป็นอาชีพที่สุจริตและมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของมัน หากว่ามีนักเรียนคนไหนรู้สึกว่าไม่ชอบคุณครูของตัวเอง ก็ควรจะกลับตัวกลับใจซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ที่สุดแล้วผมขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหยื่อเอาไว้ณที่นี้ สำหรับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป บ๊ายบายครับ
We're also working developing news tonight in a shocking high school homicide this afternoon. A Massachusetts teenager was arraigned on charges that he robbed, raped, and murdered his high school math teacher. Eyewitness News anchor Shannon Hegy joins us now live with the developing details.
Mike, fourteen-year-old Philip Chism said next to nothing during today's arraignment except to plead not guilty to murdering twenty-four-year-old Colleen Ritzer.
Say sir to this indictment, guilty or not guilty? Not guilty.
Those were the only words to come out of the mouth of Philip Chism at Salem Superior Court. The fourteen-year-old is charged with murder, aggravated rape, and armed robbery in the October twenty-second killing of Danvers High School math teacher Colleen Ritzer. Her body was discovered in the woods near the school with her throat slit and a note reading, quote, "I hate you all." Prosecutors have not yet released a motive for the killing. Chisholm was ordered held without bail and is due back in court for a pretrial hearing on January thirtieth.
Hybrid conclusion.
Sure. So um, asphyxia by strangulation, as well as the sharp force injuries, are both lethal in their own right and separately. Um, I couldn't be certain, again, we talked about the sequence with which injuries occur. I couldn't be certain whether the asphyxia um, occurred and then uh, the decedent lived through that episode. Therefore, I combined them as essentially a hybrid cause of death.
When something terrible happens, people will often say it could always be worse. It is difficult for this, to, this court to imagine what could be worse for an individual or a family to endure than the brutal and senseless murder of Colleen Ritzer. Colleen Ritzer lived a life of quiet heroism. That's what most teachers do. Henry Adams observed that a teacher affects eternity. She can never tell where her influence stops. Colleen Ritzer's parents, more than most, have learned the reach of their daughter's influence, but at a cost no parent should have to endure. While the extent or lack of extent of the defendant's mental health was the subject of exhaustive testimony at trial, the Commonwealth presented overwhelming evidence that the defendant had substantial capacity to appreciate the wrongfulness of his conduct and had the substantial capacity to conform his con- conduct to the requirements of the law. I will punish the defendant for the murder of Colleen Ritzer, and I will punish him for the rape, as well as the armed robbery of the underpants she put on on the morning of her death. But I may not utilize the horrific rape and robbery of Colleen Ritzer to punish the defendant for this unspeakable murder more than the law allows. This court will impose the mandatory life sentence for the murder of Colleen Ritzer and set a parole eligibility date of twenty-five years, the highest level our law allows. This court will impose a concurrent sentence of forty years to forty years and one day for the rape of Colleen Ritzer and a concurrent sentence of forty years to forty years and one day for the armed robbery. In imposing a sentence for the rape at a date in excess of the parole eligibility date for the murder, The court is not suggesting that the rape, as heinous as it was, was more egregious than the murder. Rather, this court is constitutionally obligated to set a parole date no more than twenty-five years for her murder. While Colleen Ritzer's rape and murder were inextricably intertwined, this court may not punish the defendant with more prison time for the rape than justice demands for the purposes of avoiding constitutional limitations imposed by our Massachusetts Declaration of Rights as interpreted by a Supreme Judicial Court for the murder committed by a juvenile. Sentence may be imposed.
High school math teacher will be back in court this morning.
The sixteen-year-old is facing attempted murder charges for attacking a youth worker while he was awaiting trial. Fox twenty-five's Michael Henrich live outside juvenile court in downtown Boston with more on the story for us. Good morning, Michael.
Good morning. This is the first time we'll see Philip Chism since that guilty verdict in the trial, the murder trial regarding victim Colleen Ritzer. This court hearing is happening here at Suffolk County Juvenile Court on that attempted murder charge that he tried to kill a Department of Youth Services worker in Dorchester while awaiting trial.
Legion forever!